โครงอ่อนนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะจากปกติหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเราจัดโปรที่นี่ที่เดียวนะคะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะจะเป็นโครงกลางนะคะโครงกลางสไลด์เนื้อเยอะๆแบบนี้เลยแปดสิบห้าบาทค่ะ
โลอะไร แปดสิบห้าบาทนะ
จากปกติร้อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็จัดโปรเนื้อแดงค่ะเนื้อแดงนะคะสันนอกสันในนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะสิบกิโลเก้าสิบห้าบาทค่ะ
อ่า
สันในนี่จะปกติร้อยยี่สิบร้อยเดียวค่ะ
สวยสดงดงามนี่
ใช่ อันนี้นี้นะคะ
อันนี้อะไรนี่อะไร
โอ้
เออ
ลืมพระเอกเลย
อืม
ลืมพระเอกของเราสันคอค่ะจากปกติหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเราจัดโปรที่นี่ที่เดียวหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืมมาเลย
หนึ่งร้อยบาทสันคอสเปคสวยๆแบบนี้เลย
จ้าไปต่อ
แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นสามชั้นค่ะวันนี้นะคะสามชั้นตัดบล็อกจัดโปรอยู่ที่ร้อยสามสิบค่ะจากปกติราคาอยู่ร้อยสี่สิบบาทจัดโปรร้อยสามสิบบาท
อืม ไป จัดคนละครึ่งไหมร้านนี้มีไหม
จัดค่ะ
เอาร้านนี้มีคนละครึ่งนะร้านไนกี้มีคนละครึ่งนะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้มาใช้ได้เลยค่ะ